พระคาถาบูชาพ่อเฒ่าเดิม นะโม ปัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ปัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ปัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะกุย นะคาบ หยุดอยู่ ฝั่งพระคงคา นะคาบสมุทร นะคาบนิพพาน นะคาบนะสูตร อิสวาสุ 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 นะกุย นะคาบ หยุดอยู่ ฝั่งพระคงคา นะคาบสมุทร นะคาบนิพพาน นะคาบนะสูตร อิสวาสุ